สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมโอ๊ตโคเวอร์นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Point Blank กันนะครับ โอเคครับ ว่างๆครับ ไม่มีอะไรทำ เพิ่งตื่นเลยก็เลย จัดเลย จัดเลย ตัวผมก็กากอยู่นะ คนเล่นก็กากนะ ห้องไหนดีล่ะ ห้องนี้เลยละกันล่ะนะ มาเล่นกันเลยดีกว่า เร็วเซ มาแล้วครับผม ลุย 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 โอ้ บาเลตมาเลยเหรอ เฮ้ย สูงไปเปล่า โอเค ไม่มาแล้วมั้ง ไม่รู้ศัตรูมาทางไหนยิงปาไว้ก่อน กูปาไปไหนวะนั่นน่ะ อุ้ย โดนแล้ว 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 ไปแล้วจ้า อ้าว โอ้ เอาใหม่เลย มา อะไร อู้หู อู้หู ลาโลกเลย ลาโลกเลยลูกเมื่อกี้ เฮ้ย เมื่อกี้ จะเนอทำไมเนี่ย เฮ้ย มีศพคนตาย แล้วแตก ไม่มี อู้ โอ้โห เกือบไป ได้เว้ย ได้เว้ย โอ้โห ตายแก เฮ้ย ทำอะไรกูเมื่อกี้ ลอย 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 มาเปล่า มาไปก่อน เอ๊ะ อะไร ทางนี้มีอะไร หัวแตกสิ โอ้ เฮ้ย โอ้โห ยิงไม่เคยโดนเลย เฮ้ย มาไงวะ อู้ อู้ ควาย ไป มีหรือเปล่า ปาไปมั่วแล้ว โอ้ อุ๊ยอุ๊ยไม่ทัน เวลาอัดฝีมือจะตกนะครับเวลาอัด เพราะ มันแหลกอู้ ยิงกูพ่อเหรอสัตว์อ้าวได้ด้วย แตกไป โอ้ดีพ่อ หลายคนอาจจะงงพ่อคืออะไร คือตำรวจไงครับ ออกไปแดกอีก โอ้โอ้ยมาไงตายเลย
Blue team win.
Blue team win โอเคมีแจกคูณ2 EP งั้นกูจัดเลย ไปต่อห้องอื่นนะครับ Red Lock ไปโอ้โหเข้าบ่ได้ กูก็จะไม่เข้า เพราะมันเป็นห้องที่ ปราบเซียนมากเลยนะครับ Little Rock ไม่เล่นอ่ะ มีดเหรอ สักตาไหม ห้องไหนดีนี่ ย้ายเซิร์ฟเลยแล้วกัน ห้องไหนห้องไหน ห้องไหน ห้องนี้ก็ได้ ไปเลย มาเล่นกันเถอะ
Okay, let's go.
มาเล่นกันเถอะ กูได้สไนป์สไนป์
Fire in the hole.
อ๋อ
Fire in the hole.
อะไรวะ ข้างหน้าแซมอะไรวะ เฮ้ยหวัดดีพวก โอ้ยวายลอยไปละ หวัดดีมีใครอยู่ไหม อุ้ยผิด สองนัดยังพลาดอ่ะ อยู่ไหนอยู่ไหนแปะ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 โดนละโดนละ แปะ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 ตาย ไอ้เวรเอ้ยมาแก้มือใหม่มา ใหม่มา เอาไป ยิงโอ้ ไหนเนี่ย ไม่เจอตัวเลยนะ เชี่ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยยิงใครพ่อมึงมาแล้วจ้าโอ้ยิงแต่ไข่ ยิงหัวเลย แปะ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 อู้เล่นดับนอฟชิมิคะ กูก็มีแต่กูไม่ใช้ กูใช้สไนรัฐบาล ไปเผื่อมีด้วย เลือด10ตายยังตายแล้วมั้ง ดีเอา โอ้ แตกไปซ้ายตุ๊ด อะไรอ่ะ อือฮึ ใครมันยิงกันอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยระเบิด ไม่โดนอีก เฮ้ยโดนไม่ตายวะ โอ้โหผ่านมาแล้ว โอ้ไม่โดน โอ้ไม่โดนอีกแล้ว ไม่ตายด้วยเป็นไง ปืนกูโคตรแรงเลยสไนรัฐบาลนะครับ อือหือ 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 ลอยสวยงามมาก บังอาจทำให้กู บินได้กูไม่อยากบินได้โว้ย ตายสายสัตว์ เกือบไปอีกนิดเดียวเองเอาอยู่มั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้ว แต่ โอ้ยยิงตัวกู เอ๊ะเอ๊ะอ่ะ หวัดดีเออ หวัดดีเออ บ้าจริงนะเนี่ย หวัดดีโอ้ไม่ตาย กำ อะไร อะไรอุ๊โอ้โหเก่งเว้ยเก่งเว้ย
Blue team win.
ต่อ หาห้องอื่นเลย ห้องไหนดี ไปเลยครับ ไม่ช้าครับ มา มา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  เฮ้ยเย่อ้าวตาย โอ้ไม่โดนอ่ะ โอ้บ้าจริง ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย โอ้ เยอะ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  แป๊ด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 โอ้ยทำไมปืนสายจังวะ ใส่ฉายาถูกปะเนี่ย อ้าว ตายได้ไง โดนระเบิดสีควาย ไป ดีนะตัวกระพริบ โอ้ย เออ อุ้ย โหเกือบ ช่วยอ้าวอ้าว ได้เว้ยฮู้ฮู้ เฮ้ยใครยิงวะ อุ้ยมาแล้ว โดนปะเนี่ยโดนปะเนี่ยโดนปะเนี่ยโดน เยอะเว้ยข้างล่างเยอะเว้ย ก็โดนนั่งก็โดนเฮ้อ ลุยลุย ล่างเยอะก็ต้องจัดการข้างล่าง หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้โห เลย ต้อง ชีวิตไม่ได้มีแค่ชีวิตเดียวจัดการไป โอ้ดังซึบไม่ตายเป็นควยอะไรก็ไม่รู้ โอ้เยอะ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 ไอสัตว์ยิงมัวได้เว้ยโฮ้โห โอ้ยเหี้ยมึงวิ่งได้ไง เอาไปแดกซะ โอ้ได้ด้วยสัตว์ได้ พวกสัตว์อะล่างมาแน่ นี่ไงล่ะ โอ้โหหวัดดีดีโอ้ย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 ไม่ตายอ่ะ เปลี่ยนแม็กไปละ โอ้หวัดดีพวก อ้าวเฮ้ยไม่โดน โดนละ อุ้ยหวัดดี หวัดดีหวัดดีฮ่าฮ่า หวัดดีอ้าวหมาฆ่าไปแดก โอ้ โอ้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 อย่ามั่วอย่ามั่ว ไปตุ๋ยข้างล่างดีกว่า ถึงล่างถึงล่าง แบบนี้แล้วก็โดนยิงแบบนี้ <laughs> ไอ้เหี้ย
Blue team win.
ได้ตังค์เยอะว่ะ ไปเล่นกับหัวหน้าดิ เอา ห้องเต็ม เซิร์ฟเต็มอีก อย่างงี้ เบิร์นิ่งฮอ จะเอาหรือเปล่านะเอ้ย จะเล่นดีหรือเปล่า จะเล่นดีหรือเปล่า เอ๊ะมีสักตาไหม มา อยู่กับยศใหญ่ด้วย โคตรเฟี้ยวอ่ะ
Blue team win.
พ่อมึงตาย มันจบแล้วไอ้สัตว์ ไปแล้วเว้ย มาห้องเดิมก็ได้ เฮ้ย มา Burning Hole โอ้โอ้เอายิงสิอ้าวไม่โดน หัวไม่แตก ไอ้ควายมันก็ยิงเข้าไปเต้ ได้ด้วยครับ เอ๊ะ เอ๊ะ แปะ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  ไหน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 โผล่มา ไม่โผล่เฮ้ย กระตุกอะไรเนี่ย โอ้ แปด แปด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  แปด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 อู้ ลูกสุดท้ายฮ่าฮ่าฮ่า ควายเอ้ยไอ้ควายมึงตัวนึงเฮ้ยสุดเมาส์หล่นเมาส์หล่นเอ้ย ยังรออยู่ยังรออยู่ ตายไปอีกหนึ่ง โดนไปอีกโอ้ย เกือบรอแล้วเมื่อตะกี้ ต่อ ทำอะไรเพื่อนกู ลอยแล้วก็ได้ด้วยหนึ่งตัว ต่อเลยโอ้เฮียเพื่อนกูลอยไปละ พ่อมึงมา ใครปากที่มามึงเอาไปคืนปะ ไอสัตว์เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ ลุย go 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 อะไรของมึงเนี่ยโอ้ระเบิดก็มา ยิงเพื่อนกูเหรอ มัวอธิบายเลย ยิงนะไป เอ๊ะเอ๊ะแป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 ะเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหดูแม่งเก็บ ไม่ยอมเว้ย เราจะแพ้ไม่ได้ หรือว่าจะแพ้ได้ จะมาเบียดกูทำไมเนี่ย ดูล่างดิ เผื่อมี นั่นไง เพื่อนกูยิงอยู่เนี่ย ยิงเหรอสัตว์ฮะตายครับ เฮ้ย ชนะได้ไหมเนี่ยฮะ ใจเย็นๆโอ้ มึงจะชนโอ้ มาอีกแล้วโอ้ลอยเลย มึงก็ปาจังเลยระเบิดเนี่ยคืนไปบ้างเอ้า ไหนไหน โอ้ ใครไม่โหดจัง โดดเปล่าโดดเปล่า ไม่โดดครับ เย้ยอ๋อ โอ้ ยิงไม่ทัน เร็ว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  ไม่กี่ตัวก็ทันแล้วไม่กี่ตัวก็ทันแล้วโอ้ยโอ้ยปืนดีดปืนดีดปืนเก็บชุดพอ โอ้โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย ไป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 ดู ไปบวกบวกบวกเอ้ย ยอดยอด เฮ้ยอะไรเก็บปืนทำไม โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไม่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  ไม่ไม่ไม่ กูเข้าห้องแล้วไอ้เชี่ยตายเลย ระเบิดมาอีกแล้ว ปามุมนี้ ไม่คาดถึงใช่ไหมล่ะคาดไปถึงใช่ไหมล่ะ คาดไปถึงใช่ไหมล่ะคาดไปถึงใช่ไหมล่ะ โอ้ โอ้มาดิ โอ้มา ที่กดนั่งทำไมวะเมื่อกี้เนี่ย ไปดิมันก็เดินเกะกะกูจังเลย เอ้ยมาดิไอ้ซาดมาดิไอ้ซาด โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้เกือบไป เกือบไป ตายเลยเฮีย สู้ๆตามมันทันอยู่แล้วเชียว พอมึงตายแล้วฮะ ตัด โอ้เงียบจังเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วไงตอดกูแล้วไง ตอดมาเอาไป ไปไป ตายเลย โอ้ยเมื่อไหร่จะนำเนี่ย โอ้โหโอ้โหกระหน่ำจริง โอ้ยกระหน่ำจริง กระหน่ำจริงกระหน่ำจริง มีปะเนี่ยมีปะเนี่ยไม่มีนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้ควายลอยไปซะ มีปะเนี่ยมีปะเนี่ย ไอ้สัตว์ยิงมั่วเลยกู อะไรอะไรอะไรไอ้เชี่ยไม่ตาย หน้าเด้งเลยฮะ แมวฟันเยอะเกียยิง โอ้ยิงไป อุ้ยมาไงวะโอ้โห ไม่แตกวะ มาไหมอุ้ยมา แปะแปะแปะ มาดิแปะแปะแปะ อุ้ยอุ้ยมาไงวะเนี่ย ไอ้เว้ย อุ้ยอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว ตัวเดียวไอ้ตัวเดียวสู้ๆเอาชนะเอาชนะ เย็ด อ้าว เฮ้ย กูก็ได้ทำไมแพ้วะ เฮ้ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ